จ้า
Elle est pas venue finalement. Ciao, à demain.
อ่าตัวให้เพียมมา
พี่มาไม่กินลูก ถุงใหญ่กว่าตัวอีก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่วิเวียนนะคะ เมื่อวานนี้แม่ไป hang out กับพี่วิเวียนมาค่ะ พ่อพ่อเขาก็ดูลูกให้เนาะ พี่น้องเขาก็กำลังเล่นกันอยู่นะคะ
J'ai mal à la côte. Oh. À la une, à la deux, à la trois.
โอ้โหเฟี้ยงกันอย่างนี้เลย นะ
À mon tour.
พรุ่งนี้แม่ก็จะมาบ้านพี่อีกนะคะ พรุ่งนี้จะมาเก็บพรุน รู้สึกว่าอยากกินหมูกระทะ เดี๋ยวชวนพี่กินหมูกระทะดีกว่า โอ้ยอินหมูกระทะเนาะ เริ่ม โตแล้ว
And she tell you yesterday she cried inside the bus.
โห No
Anyada, all the way.
no why
Medium way.
no
Because Quentin no one sit with she.
no
<laughs>
<laughs> Who tell this?
Emma!
No.
Oui. Ah, et, euh, Agnada, elle a pleuré hier dans le bus de l'école parce qu'elle n'était pas assise à côté de Quentin.
Je vais m'asseoir à côté de Quentin.
Avec Quentin il est assis avec qui?
Ah, il, avec son copain, là, celui qui ressemble là, celui qui a les...
Avec son copain. Ouais. Et on y va, hein.
เมื่อวานแสบไม่ยอมบอกหมามาเลยว่าร้องไห้ อัญญาเมื่อวานร้องไห้ตอนขึ้นรถบัสเหรอ ร้องไห้ไม่ใช่แบบไม่อยากไปโรงเรียนนะทุกคนแต่ว่า
Maman, หนูอยากเอาด้วยอันนี้
ไม่ อันนี้ของพี่ค่ะ นางร้องไห้เพราะว่าแบบเพื่อนไม่นั่งด้วยนะ เพื่อนบ้านที่หนุ่มน้อยข้างบ้านนะ เขาไม่นั่งกับนาง เขาจะไปนั่งกับเพื่อนเขาสรุปนางร้อง
Ah, ça sent pas bon, il y a le vent qui vient dans mon sens.
อัญญา
Ouf.
อัญญานี่ ตัวจะโตเท่าพี่แล้วนะ
Oh là là. Oh là là. Oh.
อัญญายืนดีๆดิ อัญญาจะโตกับพี่ซักแล้วนะเนี่ย
Oh.
คือวันนี้รีบๆกันมาก พี่ก็จะต้องไปงานวัน เกิด
Et par contre, ah, là, il y a Charlie, on a
พี่ต้องไปงานวันเกิดเอ่อเพื่อนนะคะ ก็จะออก เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว
Et puis toi, t'étais avec Monica.
จ้าจ้าอัดเดอมา
T'étais avec Monica, maman.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำหมู กระทะกินกัน
À demain.
จ้าจ้า
T'étais avec Monica.
จ้า จ้า
Elle est pas venue finalement. Ciao, à demain.
จ้า
Hmm. On se voit demain.
เดี๋ยวมา
Oui, oui.
เดี๋ยวมาอองออง
C'est pas grave.
โอ้ย จ้าจ้า
Ciao, ciao. Ciao.
บ๊ายบาย
La fin du monde ou bien?
เช้าเช้า
Ciao, ciao. Oui. Ciao, ciao. À demain. Ciao. Ciao.
ไปแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้เราจะมากินหมูกระทะบ้านพี่กันนะ
Ciao, à demain.
ตั้งแต่มาจากเมืองไทยยังไม่ทำหมูกระทะกินกันเลย แม่ไป เมืองไทย
Ciao, à demain.
กินชาบูส่วนมากกินชาบูซะส่วนมากค่ะ หมู กระทะคือแบบมันต้องนั่งกินด้านนอกเงี้ยเด็กๆเขาก็เอ่อไม่อยากยุงกัด
Ciao, à demain, Joy. Ciao.
ต้องกินด้าน
Ciao! Ciao! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao!
Ciao, ciao.
Ciao!
วิ่งตามรอบบานค่ะ
Ciao!
Ciao.
อย่าวัดจี้นะ อะไรอัญญา ค่ะเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าที่บ้านต่อ กลับมาจากเมืองไทยคือแบบพอมาก็เริ่มทำงานเลย กลับก็เย็นนะคะ ก็เลยยังไม่มีเวลาตัดวันนี้วันเสาร์ ก็เนี่ยแหละค่ะจะไปจัดการบ้านต่อนะ
ป๊าป๊าบอกเราไม่อยู่นานก็เราอยู่นาน ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าต้องไปกลับไปตัดหญ้าหญ้าขึ้นสูงแล้วนะ ไม่มีเวลาตัดค่ะ วันอาทิตย์ก็ตัดไม่ได้ด้วย เพราะว่าห้ามทำเสียงดัง วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนของคนสวิตนะคะ ก็จะห้ามใช้เครื่องเครื่องมือที่มีเสียงหรือว่าแบบห้ามทำอะไรดังๆอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนกลับบ้านขอแวะแมคโดนัลล์ก่อนนะคะ หิวข้าวกัน อัญญาไม่กินข้าวใช่ไหมคะอัญญาจะกินไอศครีมเหรอ
ใช่หนูชอบ
หนูชอบไอศครีม อัญญายัง
หนูไม่เคยกินไอศกรีม
ยังไม่ได้ หนูไม่เคยกินเลยเหรอคะ
ใช่
หนูไม่เคยกินไอศครีม
ใช่หนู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 อยากกินไอศกรีมที่บ้าน
อือฮึหนูไม่เคยกิน โอ้โห ใช้คำว่าหนูไม่เคยกิน น่าสงสารมาก อร่อย อร่อยเหมือนที่เมืองไทยไหมคะ พี่มาปีกวิเวกนั่งบอกนั่งหนาว นั่งจะนั่งกลางแดดค่ะ นั่งก็ไปนั่งคนเดียวอย่างนั้นเลย ตัดภาพมาที่บ้านค่ะ แม่ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอัญญาก็พาเดินเข้าสวนเลยนะคะ อย่างแรก อัญญาดาจะมาทำอะไรคะในสวนเนี่ย
จะมา จะมากินมะเขือเทศใหญ่ ยายามาตรงนี้โอเคเพราะผมมีไอ้นี่
เพราะมีไอ้นี่ เพราะมีอันนี้ค่ะ
ค่ะตัวพี่
จะเก็บลูกไหนคะ เอาลูกนี้เลยเหรอ ไม่เอาลูกต่ำกว่านี้เหรอคะ แม่รดน้ำเยอะเกินไปค่ะแตกเลย
อ่าตัวให้เพียมมา
พี่มาไม่กินลูก พี่มาไม่กินมะเขือเทศ
ไม่มี หนูหนูคิดว่าพี่มากินด้วย
แล้วก็บวบเนี่ยคือตอนแม่มามันมันไม่เป็นลูกเลยนะคะ ใบเขาแก่จัดแล้วน้ำ น้ำไม่ถึงค่ะ พอมาแม่ก็เปิดน้ำทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะ มันแห้งมาก ที่แม่ก็ตัดใบแก่ทิ้งนะคะตัดออกทั้งหมดเลย
พี่ ที่พี่มา
ให้เขาเซฟกำลังแล้วก็ผลิตลูกออกมาให้เรา แล้วเขาก็ผลิตจริงๆค่ะ นี่นะคะ
โอ้ย
อย่าอย่าจับลูกอย่าจับเดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ นี่เริ่มแตกลูกออกมาให้กินแล้วนี่ลูกนี้ก็ติดแล้ว
ดูพี่
อันนี้ติดแล้ว
ใช่
อันนี้กำลังมา อันนี้ก็แบบเนี่ยค่ะ ลูกเขาแบบค่อนข้างดกเลยนะ
หนูจะกินตัวนี้ด้วย
อุ้ย น้ำฉ่ำมาก อร่อยไหมคะ ค่ะ ฉ่ำมากนะคะ อร่อยอย่างนี้เลยเนาะ ออร์แกนิกมากค่ะ
อร่อยมาก
โอ้โห อร่อยโอเวอร์ไปอีก อัญญาบวกเก้าบวกสิบอะอัญญา สมมติว่าอร่อยสามอัญญาบวกเก้าบวกสิบอะค่ะ อร่อยไหมเนี่ย
อืมจะอร่อย
อร่อยจะอร่อย
ที่ไม่อร่อยหรือไม่กินที่มันไม่ อร่อย
อ่าโอเคเข้าใจค่ะถ้ามันไม่อร่อยหนูจะไม่กิน โอ้โหเข้าเข้าใจตอบเนาะ เยอะนะเราทุกวันอะเยอะขึ้นตั้งแต่กลับไทยเนี่ยกลับมาจากไทยแล้วรู้เยอะเลยรู้เยอะทันทีค่ะถ้าไม่อร่อยหนูก็ไม่กินโอ้โห แตงกวา ยอดเริ่มตั้งขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่อาจจะต้อง
แครอทอยู่ตรงไหนมาม่า
ลอง save เขาดู
มาม่าแครอทอยู่ตรงไหน
อาจจะต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์อะค่ะแล้วก็รดน้ำคือความจริงปุ๋ยยังไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะดินที่นี่ดีอยู่แล้วน้ำถ้าถึงเนี่ยเขาจะให้ลูกตลอดทั้งฤดูเลยนะคะ
มาม่าแครอทอยู่ตรงไหน มาม่าแครอทอยู่ตรงไหน
นี่ไงแครอทเนี่ยอะไรคะ
ดูพี่พี่
อะถอนได้ไหมคะ
เอ๊ะ นุเกลแค่
ค่ะสองมือค่ะมีไหม
ดู
อ๋อแครอท เอากี่หัวแล้วนั่นน่ะ
อัน
สามง่ามเลยเหรอ
โอ้ มันจิต
ในดงผักตรงนี้ มีสิ่งหนึ่งที่แม่ลุ้นมากก่อนจะกลับเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือมะระแมวค่ะ แม่คิดว่าตายแล้วพอมาเปิดดูสรุปว่าเขาไม่ตายนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือต้นมะระแมวค่ะ แล้วก็กำลังแตกยอดออกมาให้แม่ได้กินนะคะ นี่คือยอดมะระแมวค่ะทุกคนเขาเกิดให้นะ เนี่ยตอนนี้แม่ก็จะแบบต้องทนุถนอมอย่างมากนะคะ อีกเดือนหนึ่งก่อนหนาวจะมาน่าจะได้กินยอดค่ะ เนี่ยน้ำเขาไม่ถึง นี่ค่ะ กลับมาช่วยชีวิตผักทัน <laughs> คือข้างล่างมันแห้งอย่างนี้แล้วนะคะทุกคนตอนกลับมาโอ้สงสารมากอันยังไม่จับผีเสื้อนะ อันยังไม่จับผีเสื้อนะคะลูกให้เขากลับบ้านเขานะ
มัน มันนุยกลับไปตรงนี้
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเขาบินไปเองถ้าอัญญาดาจับปุ๊บปีกเขาหักแล้วเขาบินไม่ได้เลย แน่จริงจับผึ้งสิ จับเลยผึ้งอ่ะจับเลย จับทำไมผีเสื้อจับผึ้งค่ะ จับผึ้งสิคะจับได้ไหมผึ้งอ่ะ ดูสิดูสิ
เนี่ย ทำไม ทำไมมันไป
ก็ผีเสื้อเขาก็ไม่ได้อยู่ให้อัญญาจับเขาจะอยู่ให้อัญญาจับทำไมล่ะเนี่ยผึ้งอยู่ให้จับอะจับเลยผึ้งอ่ะ แม่รู้ว่านางไม่กล้าจับหรอกค่ะถึงยุ แมงลักตอนที่กลับมาก็แห้งเหี่ยวมากเลยแม่แบบว่า <laughs> กลับมาช่วยชีวิตทันเหมือนกันนะคะตอนนี้ยอดก็พุ่งขึ้นแบบ ติดฝาแล้วค่ะงามเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ หอมมาก โชคดีที่พ่อมัดเขาซื้อเครื่องตัดหญ้าเป็นแบบอัตโนมัติอะค่ะ แบบเป็น robot ตัด ไม่งั้นสนามหญ้าก็คงจะ ไม่รู้สภาพไหนเหมือนกันค่ะ ดอกไม้ก็ยังพอมีให้เชยชมอยู่นะคะ นี่เป็นดอกดาวเรืองที่พี่ฟอสกับพี่ปุกกี้เพาะให้แล้วแม่ก็มาปลูก นี่ค่ะ ดาวเรืองของเราสวยงามมาก ยาวไปนู่นเลย คือแบบถ้าได้กลับมาแล้วเจอดอกไม้ ใบหญ้าสีสันอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบสดชื่นเนาะโอ้ยช่วยป๊าป๊ามีคนเก่งช่วยป๊าป๊าทำงานด้วย
ทั้งหมด
ค่ะ โอ้โหฝั่งนี้เป็น น่าจะดอกกระหล่ำเหมือนกัน หรืออะไรสักอย่าง กระหล่ำรอดมาหนึ่งหัวท้วนค่ะ ไม่แน่ใจว่าคือดอกอะไรนะคะเขากำลังจะห่อค่ะ ปลูกแล้วก็ลืมแล้วค่ะ แม่เปิดน้ำแล้วก็ยิงเข้าหัวเลยค่ะยิงเข้าไปข้างในเลยอะ ก็ยิงด้านนอกเนี้ยหนอนเขาก็กระเด็นออกค่ะ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าเนาะ เราก็จะได้กินผักที่ปลอดสารค่ะปลอดไม่ปลอดค่ะดูหนอนแทะจนแบบว่าแทบจะไม่เหลือนะ นี่คือกระหล่ำสีม่วงก็รอดมาให้กินอยู่สองหัวท้วนค่ะนี่นะคะ เนี่ยดูสภาพหนอนเขากินค่ะเห็นไหมคะดอกกระหล่ำสีม่วง กลับมาทันพอดีนะดีที่ไม่แก่ก่อนค่ะ งามค่ะ อืม อย่าไปเรียกพี่เอมม่ามาเลยลูก
ทำไม
ให้พี่เอมม่ามาช่วย
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
You know?
พี่เอมม่าคือเขาเริ่มโตแล้วก็แบบว่าเริ่มมีโลกส่วนตัว
Ça aussi là?
yes
Hein?
yes พี่เอมม่านี่คือเขาเขาไม่วิ่งตามป๊าป๊ามาม่าแล้วค่ะเขาจะแบบว่าอ่ะอยากดูทีวีเขาก็ดูอย่างเงี้ยต้องเรียกออก
เอาเว้ย
เนาะไม่งั้นก็ จะกลายเป็นแบบโลกส่วนตัวเยอะไป ไม่ดีค่ะ เอาแค่พอดีพองาม
Voilà.
โลกส่วนตัวได้แต่ว่า นิดหน่อย
Papa, je vais tout voter ça.
เนาะ อ๋อเก่งเหลือเกินเก่ง จังเลย
Attends, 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 reste là, reste là. C'est le father.
Tout voter ça. C'est dix fois mieux comme ça.
ยืนดูอัญญาทำงาน ให้ช่วยไหมคะ
Emma, regarde.
โอ้โหโชว์พี่ไปหนึ่ง
เก่งมาก
ชุดเจ้าหญิงทำสวน เป็นซินเดอเรลล่าเหรออัญญา ดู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 ความ ความเก่งดูสิ ล้มคว่ำมาทั้งถังแล้วจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลยนะคะ
Allez, il y a là encore. Une petite âne.
มาม่าพาพี่ๆไปเก็บราสเบอร์รี่แล้วนะ ไป พาพี่ๆไปเก็บราสเบอร์รี่กันค่ะ <laughs> วิ่งเอากระแป๋งมาแล้วค่ะดู
ค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงป่า
เชื่อให้หนูหน่อยค่ะ
ป่าราสเบอร์รี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้หนูน้อยหมวกแดง
มาม่าเชื่อให้หนูหน่อยค่ะ
กำลังจะเข้าไปเก็บราสเบอร์รี่ค่ะ
ไม่มาม่าอยากเข้านะ
อย่าเข้านะทำไมล่ะคะ อย่าเข้านะคะ อ่ะใส่กระแป๋งค่ะ
ไม่เก็บให้เต็มมือก่อน มาม่ามาม่าอย่าพูด หนูก็มีชีวิต
อะไรนะคะ เอาใหม่สิมาม่าไม่เข้าใจคำคำนี้ค่ะ
อย่า พู ดแม่
อย่าพูดอะไรนะคะ อย่าพูดเพราะว่าหนูก็มีชีวิตคืออะไรคะอัญญาพูดว่าไงนะคะ อย่าพูดเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวหนูไม่มีชีวิต
ทำไมอะทำไม <laughs> เอาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะคำศัพท์ใหม่มาอีกแล้วค่ะ อย่าพูดเพราะว่าเดี๋ยวหนูไม่มีชีวิตทำไมหนูถึงไม่มีชีวิตคะ มาม่าขอถามค่ะ
พูดเดี๋ยวหนูวิ่งไม่ได้ หนูตุกขาไม่ได้
ถ้ามาม่าพูดก็คือจะยกขาไม่ได้เลยเหรอคะ อย่าพูด เดี๋ยวหนูจะไม่มีชีวิต แม่งงแล้วหนึ่งค่ะป๊าป๊าตัดราสเบอร์รี่อ่ะเก็บค่ะ
ไม่
เอาเก็บสิคะเนี่ยลูกหนึ่งสุกแล้วเนี่ย เอาเก็บค่ะ
อันนี้มันไม่เห็น
ดูสิอ่ะถ้าเก่งก็เก็บเลยค่ะ ห้ามละ ถ้าห้ามแล้วนางไปต่อนี่แสดงว่านางมั่นใจว่านางจะไม่ตกค่ะ
นี่แน่นี่แน่
นี่ อังบอกนี่แน่นี่แน่ อันนี้มันกิน
ราสเบอร์รี่สีเหลืองค่ะ
อันนี้มัน มัน
ร่วงหมดแล้ว
แอปเปิ้ล
เพราะป๊าป๊าบอก
อืมหวานมาก เปรี้ยวนิดๆ
ภาษาเยอรมันแอปเปิลว่าแอปเปิล
แอปเปิ้ลเหรอ
ใช่ป๊าป๊าบอก
พีชล่ะ เอมม่าเริ่มเรียนเยอรมันหรือยังคะ
แอปเปิล เอ่อทำ
ขึ้นปสามเอมม่าจะต้องเรียนเยอรมันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้วิชาหลักหลักๆเลยคือสามวิชา ก็คือฝรั่งเศส คณิตแล้วก็เยอรมันสามวิชาที่เป็นวิชาหลัก ส่วนวิชาศิลปงศิลปะอะไรก็เป็นวิชาแบบว่าเสริมอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไหม เอาอีกไหมคะแม่
กินได้เลยค่ะ
มันมีหญ้าด้วย
ย่ากินได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อย อร่อย
อร่อย ฟักทองอัญญาอยู่ไหนคะ
ตรงนี้ มาม่าบอก
มันจะมันจะไม่เออ มัน
Et puis, il n'y a, y a pas de
ไม่
ไม่ถ้าเราเอาไว้ที่
légumes. Y a, il est où le légume? Il est où le légume qui pousse?
ตรงนี้
ถ้า
Non, ça c'est les courgettes, c'est pas ça.
C'est là,
ถ้าเราเอาไว้
La jaune, là.
la jaune.
C'est là, la
Ça, c'est toi, t'as vu comme ça vient gros?
Oui.
อย่าด้วงสิ
T'es une championne?
Oui.
มือนางเขียวค่ะ ปลูกอะไรก็ งาม
J'avais pas ça poussait pas, mais ça...
Ça a poussé.
Oui.
Maman, elle dit, elle a dit, ça va jamais pousser, ça va jamais pousser, mais
ไม่ถ้า เรา No si on laisse là-bas ถ้าเราเอาไว้ที่
Papa? Papa?
เอ่อที่กระถางอ่ะมันจะไม่เป็นลูกค่ะเราต้องย้ายลงดิน
Non, elles prennent le, le pollen
เห็นไหมหมอหมอ บอกเออมันจะไม่
qu'il y a dans les fleurs, puis après elles vont fabriquer du miel.
มันจะไม่ทำ
จะไม่มีลูก
Ah,
ลูกไม่มีลูก
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนู้นไง
et viens ici.
คะมันอยู่ใน
Non, ils mettent sur les pattes. Ils mettent sur les pattes.
ในกระถางไอ้มันเข้าใจไหมว่ากระถางมันดินมันไม่พอ
Si tu regardes les pattes, si tu regardes les pattes des abeilles, elles sont où les abeilles? Là. Si tu regardes les pattes, elles ont plein de pollen autour des pattes.
Attends, mais je peux voir.
Elles sont pas, elles, elle est pas, les, les abeilles, elles sont pas méchantes. Elles piquent que si elles se sentent menacées. Regarde, autour des pattes, c'est tout jaune, t'as vu? Elles prennent, elles prennent et puis elles mettent autour des pattes.
Ah oui.
Tu vois, elle va chercher dedans avec la bouche. Puis après, elles mettent autour des pattes et puis après, chou, elle part où il y a la, la ruche. Puis elles vont fabriquer le miel.
La ruche
Papa. Papa, je veux faire deux.
<laughs> เนี่ยขนาดมาม่ายังดึงยากเลยตัวเองอาจจะดึงได้เหรอ
Un, deux.
Là, tu vas casser, là.
No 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 attention
Non, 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 non. Regarde, il faut tirer comme ça. Vas-y, aide papa, tirer, tire, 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 tire.
ช่วยป๊าป๊า
T'as vu, on a tiré trop fort.
Oh, tu dis mamie ici.
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทิ้งกันนะคะ
พี่หนูเหรอ
ที่พี่หนูร้อน เสื้อผ้าบริจาคค่ะ ให้หมาช่วยไหม โอ้โห ยอมใจค่ะ ถุงใหญ่กว่าตัวอีก รอก่อนเดี๋ยวเราต้องดึงลงก่อนค่ะ เราต้องดึงลง ถึงไหมคะ
มาเธอเธอเธอทำไมหนูต้องลอง
ลงก็ลงเพื่อใส่ไง
โอ้ยหนูจะไปช่วยพี่สาว
มันมีอีกถุงค่ะอัญญา มีอีกถุง เราใส่ไม่ได้เราก็ให้คนอื่นนะคะ ใจเย็นๆค่ะ
Papa, da!
ป๊าป๊าไม่ไปหรอก กลัวป๊าป๊าไป
Non, non, non,
มันสูงลูกหนูใส่ไม่ได้
non,
แน่ มันสูงเกินไปค่ะ ดูสิ มันได้อีก ได้อีกนะ
Nous nous sommes fous.
โอ้โห
Papa, je vais me mettre moi-même.
วิ่งว่อนค่ะถ้าเรื่องทำงาน
Tiens. Ouais, une bouteille bloquée.
Comme les glaces au McDo. Même pas manger. On prend la poubelle des glaces et puis quand on arrive à la maison, c'est je veux une glace. Hein?
ทิ้งขยะแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ
Papa, papa,
Ouais.
est-ce que tu veux une glace?
นะคะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะลาไปกับวิวสวยๆสวัสดีค่ะยาสวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ